สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับเลขเด็ด12ราศีงวดวันที่16เมษายน 2568 ก็ขอให้เฮงปังรวยทุกท่านนี่นะครับ เห็นนิ้วไหมนางแบบเรานะ3บวก3เท่ากับ6 <laughs> เรามาดูกันนะก่อนอื่นกราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นนี้ได้เลยนะจ๊ะ16 เมษายนนะ บริวารก็คือดาวพุธนะเลข4อายุก็คือดาวเสาร์เลข7เดชก็คือพฤหัสเลข5สีราหู8 8มูละ6นะดาวศุกร์อุสาหะ1ดาวอาทิตย์มนตรี2ดาวจันทร์3เป็นกาลกินี3เนี่ยออกมา2งวดติดแล้วนะบนล่างก็ถือว่า น่าจะหมดเลยนะเพราะ1เมษาเนี่ยดาวอังคารย้าย แต่มันไปออก16มีนาซะบนล่างเลยอ่ะ ผม งวด ที่1เมษาผมก็เลยไปเน้น5แต่ก็ยังทิ้ง3ไว้ นะ แต่5มันเด่นกว่าก็ถือว่า ผิดถูกบ้างสลับกันไปนะครับ แต่ก็เอะใจแล้วว่าดาวย้ายวันที่1เมษาอังคารก็มีโอกาสนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกจุดหนึ่ง ยามอัฐการ ยามอัฐการก็คือวันพุธนะยามที่ เนี่ยเวลาสำคัญของเราเวลาประสงค์กัน ยามศุกร์ ศุกร์เป็นมูลละทางทักษาเห็นไหม เป็นมูลละมูลละแปลว่าเพิ่มพูนทรัพย์สมบัติหลักทรัพย์ ฉะนั้นสวยไหม ดาวศุกร์ สวยจะตาย นะและออกเลขยามเนี่ยส่วนใหญ่จะเอาเป็นเลขวิ่งได้ ตามสถิตินะ สามงวดเนี่ยจะหลุดสักงวดหนึ่ง นะครับงวดที่แล้วหลุดเพราะว่าเลขวิ่งเป็นเลข5แต่3มา ฉะนั้นแหมงวดนี้ไม่น่าหลุดแล้วดาวศุกร์ค่อนข้างดีเลข6สวย แล้วพอเราไปย้อน ดูในดวงดาวครับลัคนา เวลาประสงค์ก็คือเนี่ย16 นาฬิกาก็คือ4 โมงเย็นนะ ลัคนาจะอยู่ที่ราศีกันย์ ก็คุณดูดาวศุกร์ดิ ดาวศุกร์เป็นดาวการเงินครับ ดาวศุกร์เป็นดาวการเงิน ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุด สูงส่งยิ่งใหญ่ มีดาวศุกร์ดวงเดียวที่ได้ตำแหน่งมหาอุดในรูปดวงนี้นี่คือดาวจริงบนท้องฟ้าในวันที่16เมษายน2568และ ข้อสังเกตอีกข้อหนึ่ง อยากให้ท่านย้อนกลับไปดูคลิปประกาศสงกรานต์16เมษายน2568 16เมษายนเนี่ยเป็นวันเถลิงศก วันเถลิงศกสำคัญยังไงรายละเอียดแบบยิบยิบเลยก็คือในคลิปประกาศสงกรานต์นะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่วันที่16เมษายนเป็นวันเถลิงศกซึ่งมันจะเปลี่ยน เขาเรียกว่าการชะตา ในปีนั้นก็คือปี 2568 เนี่ย ดาวราศี วัน ความดีงามความมงคลความร้ายกาจทั้งหลาย เขาเรียกว่าจะเปลี่ยนกันในวันที่ 16 เมษายน 2568 ซึ่งวันเถลิงศกปีนี้ 2568 เนี่ย วันศุกร์ เป็นทั้งวันธงชัย และวันอธิบดี ชัดเจนและดูดี ฉะนั้น แปลกมากอันนี้คือความบังเอิญนะ ถือว่าเป็นทฤษฎีสมคบคิด แต่คุณดูเนี่ยยามก็ยามศุกร์ ดาวศุกร์ก็ได้ตำแหน่งมหาอุด วันเถลิงศก 16 เมษายนวันศุกร์ก็เป็นวันธงชัยและวันอาทิบดี มันยากนะที่จะเบิ้ล เป็นทั้งวันธงชัยและวันอธิบดีในวันเดียวกันก็คือวันศุกร์ งั้นเลขศุกร์เลข 6 ก็ดูเด่นมากในวันที่ 16 เมษายน ผิดถูกอย่าว่ากัน นะครับแต่ผมก็ว่าแหมมันต้องมาแล้วดาวศุกร์ <laughs> นะ อ่ะดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาอุด โอเคชัดเจนและดูดี แต่ดาวอาทิตย์นะมันเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศไงของลัคนารูปดวงของวันที่ 16 เมษายน แล้วก็ไปตกมรณะด้วยไม่สวย แถมอาทิตย์ก็เป็นอุตสาหะ ถ้าดูในภาพรวมของเดือนน่ะก็ต้องบอกว่าอาทิตย์เด่น แต่ในรูปแบบของว้าวเอาวันนี้แล้วก็เวลาเนี้ยเวลาที่รางวัลออกเนี่ย ก็ดาวอาทิตย์ไม่เด่นครับเพราะมันตกมรณะแล้วมันดาวเจ้าเรือนวินาศ เด่นที่สุดก็ยังเป็นดาวศุกร์อย่างชัดเจน พระจันทร์นะอยู่ราศีพิจิก ก็ไม่น่าเกลียดบอกได้เลยไม่น่าเกลียดถึงแม้ว่าดาวจันทร์จะเป็นตำแหน่งนิดก็ตามนะนิดแปลว่าต่ำต้อย แต่ไม่เท่าไหร่ ดาวจันทร์เนี่ยทำมุมสวยกับลัคนา โยกหน้าดวงชะตา เล็งกับดาวพฤหัสคู่ธาตุเห็นไหม มันก็สวยงามอยู่ งั้น2 5เห็นไหมเล็งกันดูดีครับ นะ2 5นี่คู่หนึ่งนะ ต่อไปดาวอังคารอังคารเป็นกาลกินี แล้วก็ออกมา2งวดติดแล้ว น่าจะพักได้บ้างแล้วแหละ โอ้โทษทีนะ ดาวอังคารเนี่ยรู้สึกว่าจะย้ายไปแล้วนะย้ายมาอยู่ตำแหน่งนี้แล้ว เนี่ยดาวอังคารนะเป็นกาลกินี ถึงแม้ว่าจะอยู่ในเรือนลาภะแต่ก็อยู่ในเรือนจันทร์ฉะนั้นดาวจันทร์ก็จะทำหน้าที่แทนงั้นเลข2ก็จะมาสวยกว่า ถัดมาคือดาวพุธ ดาวพุธก็คือเนี่ยดาวประจำลัคนาราศีกันย์ก็คือเวลาออกเนี่ยลัคนาอยู่ที่ราศีกันย์ดาวพุธอยู่ตรงนี้ตำแหน่งนิดและประแต่เขาอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ ดาวพุธธาตุน้ำดาวศุกร์ธาตุน้ำราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำเขาเรียกว่าได้คู่อสีติธาตุครับ6446อันนี้สวย6446ราหู ก็โดดเด่นเพราะอยู่ร่วมกัน ฉะนั้น68 64 46 86 468 684ได้หมดเลยนี่ชุดนี้ ส่วนจันทร์กับพฤหัสก็5225ใช้ได้ อันนี้คือดาวเด่น ในดวงของวันที่16เมษายน ทีนี้ ตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วครับ ชอบแบบไหน ไปแบบนั้น ถ้าเอา ออกกำลังกายเดินวิ่งตัวเดียว ผมเชียร์6นะก็จับคู่กันให้สวยงามใครจะลุ้นแบบสัก3ตัว ถ้า3ตัวเนี่ย ก็แล้วแต่ท่านชอบนะแต่ถ้าตามหลักเลยมันก็เนี่ยแหละ4 6 8นี่แหละ นะ4 6 8เน้น6เยอะหน่อย เน้น6เยอะหน่อย แล้วก็กลับเอานะถือว่าใช้ได้2552ก็สวยครับ ถือว่าดูดี แต่ใครจะพลิกแพง ก็ไม่ผิด เพราะดาวมันตีโกนกันหมดเลยเห็นไหม จะ82ก็ไม่น่าเกลียด จะ42ก็ดูดี จะ62ก็ใช้ได้ เข้าใจไหม จะ268 462 465 568ได้หมดเลยเนี่ยอันนี้แล้วแต่ท่านจะชอบจับคู่มาให้แล้ว นะวางไว้แบบนี้แบบกลางๆเล่นแร่แปรธาตุได้ตามใจนึกซึ่งก็จะไปดูกันที่ราศีนี่แหละ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยโอ้โห ดาวมันชัด ส่วนใหญ่ เกินครึ่ง ทุกราศีจะได้เลขพวกนี้หมด ไม่เสีย มีบางราศีไม่เกิน3มั้ง ที่ว่าเลขอะ เล่นดาวพวกนี้ไม่ได้ ว่าแล้วก็ไปดูกันทีละราศีเนาะ ลัคนาราศีเมษราศีแรก อันนี้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ สวยงามตามท้องเรื่อง ลัคนาราศีเมษทำไมมาอยู่ตรงนี้ <laughs> แป๊บหนึ่ง ลัคนาราศีเมษ468ยังสวยเหมือนเดิม นะครับเพราะถึงแม้ว่ามันจะตกเรือนวินาศแต่เป็นไงมันอยู่ในเรือนพฤหัสแล้วพฤหัสมันอยู่ในเรือนการเงิน และดาวการเงินก็คือดาวศุกร์ก็แลกเรือนกับพฤหัสฉะนั้นผ่าน นะครับผ่าน จันทร์ถึงแม้ว่าจะตกมรณะ จันทร์ถึงแม้ว่าจะตกมรณะแต่อยู่ในบ้านของดาวอังคารซึ่งดาวอังคารก็เป็นดาวประจำตัวของลัคนาราศีเมษเช่นเดียวกัน ฉะนั้นไม่เสียหาย ดูดี สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ เคล็ดลับ โชคลาภ ก็จะมาจากสิ่งที่ เราคาดไม่ถึง แล้วก็เลขบ้านเลขรถ ถ้าเลขบ้านเลขรถของท่าน มันตรงกับพวกนี้ ก็เต็มที่ได้เลย ถ้ามันไม่ตรงก็ปรับจูนกันนิดหน่อยพอไหว นะครับเน้นวิ่ง6ไว้ถือว่าโอเค สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ แต่เลขก็ชุดนี้ครับไม่หนีไปไหน ลัคนาราศีพฤษภ ชุดเดิมเห็นไหมอันนี้ยิ่งสวยเข้าไปใหญ่เลยลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเพราะดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวของท่าน อยู่ในภพลาภะตัวเองอยู่ในภพลาภะ เนี่ยและ พุธราหู4กับ8ก็อยู่ด้วยเนี่ย4 6 8เน้นๆไปเลย6 8 4เอา6นำแล้วกันเนาะ6 4 8 6 8 4กลับด้วยจะได้สวยหน่อย นะครับดาวพฤหัสดาวโชคลาภก็มากุมลัก ดาวจันทร์ก็เล็งลัก5225เนี่ยเห็นไหม ชัดๆไม่ต้องไปที่ไหนแล้วพฤษภ สบายใจตามนี้ได้เลยชอบแบบไหนไปแบบนั้น ไม่ต้องเชื่อผม นะ จะ648หรือว่าจะ652ก็ยังได้ ออกกำลังกาย ใส่เสื้อใส่กางเกงข้างบนข้างล่างก็ เน้น6ไว้ก่อน ถือว่าสวยงาม ลัคนาราศีมิถุน อันนี้จะมี ดาวอังคารเข้ามาแทรกถึงแม้ว่าดาวอังคารจะเป็นกาลกินีก็จริงเห็นไหมแต่เผอิญดาวพฤหัสมันตกวินาศก็ยังไม่สวยงั้นเปลี่ยนเป็นอังคารเพราะอังคารคือดาวเจ้าเรือนลาภะและก็ยังมาอยู่ในเรือนการเงิน นะแต่เลขวิ่งยังไงก็ดาวศุกร์เลข6ไว้ นะครับถือว่าใช้ได้ ถือว่าใช้ได้ตำแหน่งดี สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน มิถุนเนี่ย ผมดูไว้คร่าวๆนะเดี๋ยวใครดูคลิปดาวพฤหัสย้ายอ่ะทำไปแล้วนะ ไปไล่ดูเนาะ ราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยจะเป็นลัคนาราศีที่ดวงดีที่สุดในปี 2568 แต่ ให้ผ่านเดือนพฤษภาไปแล้ว นะจ๊ะ ถึงตอนนั้นแหละดวงเปิดเต็มที่ลุยได้ ลุยดีจ้ะ ถัดมาลัคนาราศีกรกฎนี่ไม่เหมือนใครอันนี้เหมือนก็คือชุดยังเป็นชุดเดิมอยู่แต่เติมเลข9เข้ามาด้วยเพราะว่าเขามาอยู่ในเรือนการเงินอันนี้เลขเดิมแต่เพิ่มเติมคือเลข9นะ ก็ยัง684เหมือนเดิมนะ25เหมือนเดิมแต่เติม9มาอาจจะมีติ่ง3ตัวไว้ว่า295ก็ได้ หรือ5995ก็ได้ ติดมันติดปลายนวมมานิดหน่อยพอไหว นะครับลัคนาราศีกรกฎก็ดวงยังดีดวงยังแรงนะดาวพฤหัสอยู่ในเรือนลาภะเล็งดาวพระจันทร์ซึ่งดาวพระจันทร์ก็เป็นดาวประจำตัวของท่านอยู่ในภพที่5ภพปุตตะแปลว่าการเสี่ยงโชคซะด้วย มีลุ้นสำหรับชาวลัคนา ราศีกรกฎ ที่ต้องเติม9มาหน่อยเพราะว่าแหมดาว9หรือดาวพระเกตเนี่ยเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมาอยู่ในเรือนการเงิน ก็ขอเงินงวดนี้ก็ขอพรขออะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักนิดนึงให้ช่วย นะ แต่ดาวเนี่ยสวยมากดาวศุกร์ก็ดาวโชคลาภเนี่ยก็อยู่ในเรือนสุภะ เนี่ย468นี่ก็ยังทิ้งไม่ได้ก็ยืนอยู่สวย กรกฎก็ถือว่าดวงดีมีลุ้นสำหรับ16เมษายนนี้นะจ๊ะเลขก็ตามเนี้ยเพิ่มมาอีกตัว9ไว้ลุ้น นะจ๊ะ ลัคนาราศีสิงห์ครับโอ้โห9ลอยเด่นเห็นชัด ลัคนาราศีสิงห์เล่น ชุดหลักไม่ได้ผมก็เลยให้วิ่ง6ไว้นะ ยังไงวิ่ง6ไว้ไม่เสียหายนะครับ อาจจะได้น้อยหน่อย แต่ก็อย่างน้อยติดเลข6ไว้พอสวย เพราะว่าเนี่ย7997มันก็ยังเล็งดวงชะตาอยู่ พอใช้ได้บางทีมันอาจจะไปโดนแบบเลขหน้า3ตัวเลขท้าย3ตัวนะเพราะคราวที่แล้วก็รู้สึก754 475เนาะที่มันได้เนี่ยเห็นไหม ก็พอไหว3223นะ จริงๆเลข5ก็โอเคแหละแต่ว่า เลข3เนี่ยมันเข้ามาอยู่มุมเนี้ยกาลกินีตกวินาศเนี่ยถือว่า อาจจะมานะครับเน้น6ไว้นะครับแล้วก็97ส่วนดาวพระจันทร์เนี่ยโอเค ยังอยู่ในตำแหน่งที่ใช้ได้ถึงแม้ว่าดาวจันทร์จะเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็จริง ก็พอไหวนะสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์นะจ๊ะ ลัคนาราศีกันก็อยู่แล้วเพราะนี่เป็นดวงเจ้าภาพ เพราะเวลาที่รางวัลออกเนี่ย รางวัลมันไปออกที่ เวลาของลัคนาราศีกันเลย ฉะนั้นตัวเลขก็ไม่ผิดเพี้ยนครับตามนี้648 684 625 5225 5665แล้วแต่ นะเลขชุดนี้เรียกว่าเลขมหาชนในงวดนี้ลัคนาราศีกันมีลุ้นเลยทีเดียวนะครับดูดีเลยอ่ะเนี่ยดูดีเลย1 2 3เข้าแหมสวยลัคนาราศีกัน มีโอกาสที่สุดเลยนะลัคนาราศีกัน ลัคนาราศีตุลไม่มีเปลี่ยนแปลงครับชุดเดิมชุดใหญ่ ดาวจันทร์นั้นไซมาอยู่ในเรือนการเงินโอ้โห เล็งดาวพฤหัสพอไหว ดาวพฤหัสก็คือดาวถึงแม้จะตกมรณะแต่อยู่ในเรือนศุกร์ซึ่งดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวท่าน และดาวศุกร์ไปอยู่ตรงเนี้ยภพอริก็จริงแต่มันแลกเรือนกับดาวพฤหัสเห็นไหมฉะนั้นมันมาทั้งชุด มันมาทั้งชุดเนี่ยต่อให้ราศีไหนก็ตามตกวินาศตกอริตกมรณะก็ตามแต่ว่ามันแก้กันด้วยการสลับเรือนกันแล้วเนี่ย ถือว่ามันไม่เสียแล้ว นะครับฉะนั้นลัคนาราศีตุลก็ชุดนี้ พอเหมาะพอเจาะพอสมควรเลยแหละ แล้วก็มีลุ้นไม่ใช่ไม่มีเพราะ ดาวจันทร์อยู่ในเรือนอังคารเห็นไหมอังคารอยู่ในเรือนจันทร์ นี่ก็แลกเรือนอีกหนึ่งชุด ก็พอไหวพอสู้ สวยงามตามท้องเรื่องครับ ตุลก็แหม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคลาภซะด้วยอันนี้ก็ ตุลก็ต้องสายมูสักนิดนึงนะงวดนี้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีลุ้นครับ ลัคนาราศีพิจิก เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง แต่6เนี่ยเลขวิ่งแต่ ลัคนาพิจิกครับผมชอบ5225นะ มันเล็งในลัคนาท่านเลย ใช่ไหมมันเล็งที่ลัคนาท่านเลยแต่วิ่ง6ไว้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับชุดเดิมตีโกนธาตุน้ำ ตีโกนธาตุน้ำสวยงาม อาจจะเพิ่ม3มานิดนึงก็ได้เพราะดาวอังคารของท่านเนี่ย ได้กีตะอุดมเกณฑ์ถึงแม้ว่าจะเป็นกาลกินีก็จริงแต่ว่าเป็นกีตะอุดมเกณฑ์ก็ไม่เสียไม่หายนะ สำหรับพิจิกอาจจะเพิ่มเลข3มาก็ได้ถ้าชอบหรือถ้ามันเป็นเลขที่มันถูกใจท่านมาอีกรอบก็ไม่น่าเกลียดครับ เติมเข้ามา ตรงไหนก็ถ้าเกิดว่าแบบเงินเหลือนะ684 648 5225 265เงี้ยอาจจะเติม8338 5335 3223ได้เนี่ย32ก็มีโอกาสนะเพราะว่า เขาแลกเรือนกัน เอ๊ะแต่มันออกไปแล้วใช่ไหม3223เนี่ย มันออกไปแล้วนะ แม่แต่ดูดิมันก็มาให้เห็นอีกชัดอีกรอบนึงอ่ะ <laughs> ถ้าอังคารมา3นวดติดนี่ยอมแพ้เลยอ่ะนะมาแรงจริง ลัคนาราศีธนู นะ ก็ยังอยู่ในชุดเดิมชุดมหาชนเติม9เข้าไปเพราะมันตีโกนลัคนาท่านพอไหว นะครับใช้ได้ นะ อ๋อ ยังไม่ไปธนูก่อน648นะ5225พอได้ เติม9559 6996นี่สวย8998ก็สวย ดูดี นะครับดูดี อ่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูก็ชัดเจนและก็ดูดี มาถึงลัคนาราศีมังกรมาแล้ว ไอ้ที่เฉียดมาหลายงวดเนี่ย งวดนี้ ไม่น่าเฉียดแล้วนะ น่าจะโดนเลยนะคราวที่แล้วอังคารย้ายเนี่ยก็ไม่เล่นดาวอังคารอ่ะ มันก็เฉียดนะสิเห็นไหม คือที่ผ่านมาลัคนาราศีมังกรเนี่ยดาวโชคลาภของท่านคือดาวอังคารเนี่ยมันตกอลิมาตั้ง7 เดือนนะ มันเพิ่งหลุดมาเมื่อวันที่1 เมษายนพอดีเลยอ่ะก็เลยแบบแม่ นะ ไม่ทันเวลา <laughs> คือตอนรางวัลออกมันยังไม่ย้ายไงมันไปย้ายตอน4 ทุ่ม แต่16 เมษาเนี่ยคุณเอ๋ย มาเต็ม684ใส่ไปเลยไม่ต้องคิดมากนะครับ และที่สำคัญดาวโชคลาภมาแล้วเล็งลัคนา5225ไม่ต้องคิดมาก อันหนึ่งจันทร์เป็น11แท้แก่ลัค ดูที่พระจันทร์ ถามว่าลัคนาราศีไหนมีโอกาสโชคดีที่สุดในวันที่16เมษายนลัคนาราศีมังกร อันนี้ว่ากันตามตำราไม่ใช่ความรู้สึก จันทร์เป็น11แท้แก่ลัคครับเล็งดาวพฤหัสคู่ธาตุ648นี่ก็อยู่ภพที่3ของดวงชะตาแล้วก็โยกกับพระจันทร์อีกทีหนึ่งอังคารก็เล็งเนี่ยสวยงามเห็นไหมตรีโกณธาตุน้ำ ลัคนาราศีมังกรถ้างบเหลือเติม3เข้าไปไม่น่าเกลียด ถ้ามันถูกใจอ่ะ36อีกสักรอบจะเป็นอะไรไป <laughs> นะ ถ้ามันถูกใจอ่ะหรือ32อีกสักรอบจะเป็นอะไรไป นะ เนี่ยรูปดวงเนี่ยแหมยังกับงวดที่แล้วเลยนะดูดิ เนี่ย36 32แปลก มันจะมาออกเลยมันอยู่ใน16เมษา แต่มันออกล่วงหน้าไปทั้ง2งวดเลยทั้ง16มีนาทั้ง1เมษาเนี่ยวนอยู่แถวเนี้ย36 32 35 365เห็นไหม แหมน่าเจ็บใจ <laughs> น่าเจ็บใจแต่คราวนี้6มายังไงผมว่า6สวยนะครับลองลุ้นกัน ลัคนาราศีกุมล่ะ ก็ชุดเดิมครับเพิ่มเติมคือ9เพราะว่าเล็งลัคนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก็สวยงาม4 6 4 8อยู่ในเรือนการเงิน ชัดเจนดูดีดาวพฤหัสบดีก็คือดาวโชคลาภ เห็นไหมอยู่ในตำแหน่งที่4ของดวงชะตาเป็นนระอุดมเกณฑ์ ดาวพระจันทร์ก็อยู่ทำมุมดีกับดาวพฤหัสก็ชัดเจนดูดีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมและแถม ลัคนาราศีกุมเนี่ยรูปดวงสวยที่สุด ถึงแม้ว่าจันทร์จะไม่เป็น11แก่ลัคก็ตามแต่คุณได้รูปดวงจตุสไดเกณฑ์เนี่ยฮะ1 4 7 10จตุสได นะภพที่1ก็ตนุ พันธุหลักทรัพย์ คู่ครองภพที่7กัมมะภพที่10เห็นไหม1 4 7 10ก็คือเสาหลักในชีวิตมั่นคงนี่รูปดวงจตุสไดสวยงาม ดาวที่มาอยู่ในเรือนการเงินก็บึ้มบั้มเนี่ย3ตัวชัดเจน ลุ้นดูครับแล้วก็มีดาวพระเกศเข้ามาร่วมด้วยก็เลยต้องใส่เข้ามาสวยๆนะจ๊ะ สุดท้ายที่ลัคนาราศีมีนครับ แม่ ไม่ต้องติดขัดอะไรทั้งสิ้น ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัว ดาวศุกร์ เลขวิ่งก็อยู่กับตัวเป็นมหาอุด4 6 8เนี่ยเดี๋ยวกอดกันกลมอยู่เนี่ยแล้วกอดกันที่ลัคนาท่าน ชัดเจน ดาวพฤหัสกับดาวจันทร์ก็เล็งกันสวยงาม ลัคนาราศีมีนก็เนี่ยได้ชุดเดิมชุดเดียวกับ ทั่วไป ก็ขอให้โชคดีครับ16 เมษายนนะครับสวัสดีปีใหม่ไทย เล่นน้ำกันให้สบายอกสบายใจนะครับ ก็ ระวังขับรถใครยังขับรถขับราเดินทางหรือขับรถท่องเที่ยว เล่นน้ำก็ขอให้คำนึงถึงความปลอดภัยไว้ด้วยนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วย ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ QR Code และเบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นนี้ได้เลยนะครับ สำหรับชาวลัคนาราศีทั้ง12ราศีก็ขอให้โชคดีเลขก็ชุดนี้แหละวิ่ง6นะ ปลอดภัย นะ เป็นมูลละด้วยทรัพย์สินก็เพิ่มพูน เลขเด็ด12ราศีวันที่16เมษายน2568เป็นวันเถลิงศก ผมกลัวจริงๆเลยวันเถลิงศกเนี่ยเพราะเป็นวันที่เปลี่ยน เขาเรียกว่าเปลี่ยนการละโยกนะครับ เลขมันอาจจะเคลื่อนกลัวอยู่เหมือนกันลึกๆนะแต่ก็ว่ากันไปตามหลักการ มันเปลี่ยนแล้วก็ ทุกอย่างมันชี้เป้าไว้ที่ดาวศุกร์เลข6หมดเลย ก็ หน้าแตกไม่แตกก็มาลุ้นกันยังไงก็ สนุกไปด้วยกันครับ นะแล้วก็ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่ไทย นะครับวันเถลิงศกนะครับ16เมษายน2568ขอให้เฮงปังรวยทุกๆคนครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ